คุยเพลินเมืองไทย
เราจะเชิญรุ่นใหญ่วัยเพลินทั้งหลายเนี่ยมารู้จัก ไม้มงคล เขาบอกว่าว่านมงคลเนี่ยบางคนเนี่ยบางบ้านเขาบอกปลูกแล้วมันจะช่วยในเรื่องของการเสริมดวงทำให้เป็นสิริมงคลจะเป็นจริงเท็จแค่ไหนหรือว่านบางทีเอาไปรักษาอะไรอะไรต่างๆในร่างกายได้
เนาะ โง่มานานพอดูไปหลายๆที่บ้านก็มีหลายๆอันนะ
แต่เราไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ไม่รู้ว่าเขาจะให้มงคลอะไรเหรอมั่งเนาะ
ช่วยอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวผู้ที่จะมาแนะนำเรื่องนี้
บ้าน บ้านตาก็มีใช่ไหม
มีโอ้โหต้องมีเยอะเลยนะคะคุณณรงค์ศักดิ์ ค้านอธรรมนักอนุรักษ์ว่านไทยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เรียกอาจารย์นะวันนี้นำว่านมาเยอะเลย
ครับผมเพราะว่าบางทีรุ่นใหญ่วัยเพลินเนี่ยก็คือหางานอดิเรกทำที่จะให้ไปขุดดินปลูกต้นไม้ใหญ่ๆตัดกิ่งไม้ไม่ดีบางคนรีบเร่งไปตัดปั๊บโรคหัวใจกำเริบเส้นโลหิตแตก
ค่ะ ไม่ดี โอ้
ตายเลยมีนะ
เลยปลูกว่านกันดีกว่าใช่ไหม
มันเบาๆแล้วก็เย็นๆรดน้ำดูแล
ไหน มันมีอะไรบ้าง
นี่ก็มาแนะนำวันนี้ อาจารย์มีอะไรมาแนะนำเราบ้างครับเชิญครับอันนี้ว่าไอ้หนังสือนี่ค่อยไปอ่าน
ครับวันนี้
หนังสือค่ะ
ที่หลัง
ครับหนังสือก็ไปอ่าน
เอาเป็นต้นๆกันเลยแล้วกัน
ครับ
มันมีอะไรคะที่
เรา
คือก่อนที่จะเป็นต้นๆขอแนะนำสั้นๆนิดนึงว่า
น่าสนใจ
ว่า
ว่านเนี่ยมีความผูกพันกับมนุษย์เราเนี่ย สองเรื่องด้วยกัน
ครับ
ค่ะ
หนึ่งก็คือทางกาย
ครับ
ก็สองคือทางใจ
อื
ทางกายก็คือเป็นยา
ม
สมุนไพร
สมุนไพร
ค่ะ
ว่านสมุนไพรไง
ที่หยิบฉวยได้ง่าย
ถูก
ส่วน ทางใจก็คือตามความเชื่ออย่างเช่นอยู่ยงคงกระพันเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขาย
อ๋อว่านี่แหละ
เป็นมงคลสาร
แคล้วคลาดเป็นมงคลต่างๆ
ทางจิตวิญญาณด้วย
ครับ อย่างพระเครื่องต่างๆเนี่ยก็ต้องใช้มวลสาร
ค่ะ
ว่าน
ที่เอาไปใส่ในพระเพื่อให้
ถูกเป็นความสิริมงคล
เวลาพระเนี่ยทำพุทธาภิเษกแล้วก็จะเกิดความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาอะไรลักษณะนี้
พิธีค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วคำว่าว่านเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยคืออะไรคำว่าว่านคือ
มันเป็นยังไง
คือตามพจนานุกรมเนี่ยบอกว่าว่านคือ
ไม้ชนิดไหน ครับ
ไม้อะไรที่มีหัวบ้างไม่มีหัวบ้าง
อืม
ใช้ทางด้านคงกระพันบ้างเสน่ห์เมตตามหานิยมบ้าง
ทางยา
จริงๆก็ไม่ค่อยได้ ชัดสักเท่าไหร่เหมือนกว้างไปหน่อยแต่หลังจากที่ผมคลุกคลีมา30กว่าปีเนี่ย
อืม อู้
ผมได้ definition ใหม่ให้เขาละว่า
ว่า
ว่านเนี่ยคือตำแหน่งของเขา
อืม
เหมือนอย่างผู้หญิง ทำคุณงามความดี
อืม
ก็จะได้
เป็นว่าน
เป็นคุณหญิงอะไรอย่างเนี้ย
อ๋อ
อ๋อก็คือได้เป็นว่าน
ใช่
อ๋อว่านคือตำแหน่ง
คือต้นไม้ถ้าหากว่ามีความเกี่ยวข้องกับคนเนี่ย เป็นสมุนไพรรักษาได้ง่ายเนี่ยเขาเรียกสมุนไพร
ครับ
แต่ทีนี้พอมันมีความเชื่อเข้าไป
อ
ว่าช่วยืให้
ม มีเคล็ดละมีอะไรมั่งล่ะ
ทางด้านจิตวิญญาณอย่างที่ว่าใช่อย่างเช่นว่า
มากขึ้น
ทำให้ร่ำรวยทำให้แคล้วคลาดทำให้อย่างนั้นอย่างนี้
ครับ
มันก็เลยจะได้ตำแหน่งนั้นไป
อื
อันนี้น่าจะชัดเจนกว่า
ม
อะไรที่ไปลงเสน่ห์เสน่ห์เสน่ห์อย่างเงี้ยก็ไปตากแห้งมาบดแล้วก็เข้าเป็นวัตถุมงคล
เข้าใจเข้าใจ ครับผมครับผม
ครับ
ไปเป็นผงผสม
วันนี้ มีว่านมาเยอะเลย
แล้วคุณณรงค์
ครับ
ลองอธิบายให้เราฟังหน่อย
อาจารย์ณรงค์จะแนะนำอันไหนก่อน
อย่างจะยกตัวอย่างแบบขำๆก่อนนะฮะก็อย่าง
ค่ะ ขำเหรอมันขำตรงไหนอ่ะ
ตัวนี้
ขำละ
มันขำยังไง
อย่างตัวนี้ คืออย่าง
ขำเพื่อสุขภาพแกบำบัด
ที่เรา เขาเรียกอะไรดูทีวีเมื่อก่อนที่บอกรากราคะ
อืมราก
อ๋ออันนี้
มันคือรากของ
ราคะ
เหรอ
ต้นนี้คือว่านดอกทอง
อุ้ย
เออ
<laughs> ชื่อไม่ค่อยเพราะ
ว้าย ชื่อไม่ค่อยเพราะราก
ตกลงจะเป็นว่านสิริมงคลหรือ
แต่
ราคะ
ว่าน
เราก็เลยว่ากลายเป็นว่านมหาเสน่ห์แต่จริงๆแล้วว่านนี้เนี่ย
ไม่สิริมงคล
จริงๆมีงานวิจัยของทางเวียดนามทาง
เป็นไงฮะ
ครับ
อะไรเงี้ย
ช่วยอะไร
ที่มันมีช่วยให้สมองเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น
อื
ถ้าเอาไปทำอะไร
ม
ถ้างั้นคือกลายไปเป็นสมุนไพรเลย
กินได้ดมได้อะไรเงี้ยมาใส่ห่ออะไรให้อยู่ใกล้ๆเนี่ย
กินได้ อ๋อ
อืมอืมอืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ไปตรงกับสรรพคุณไทยที่ไปแปลทางด้านกรรมลมอะไรต่อมีอะไร
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่จริงๆไม่ใช่ทางนั้นทางเดียวคือถ้าสมองคนเราดีเนี่ย
ทุกอย่างก็ดี
มัน ทำงานดีทุกอย่างมันก็ดีพอเราคิด
เหมือนที่พี่หนิงว่าตอนนั้น
การสั่งสมอง
เอา
จะเขียนหนังสือมันก็เขียนลื่น
ถูกครับ
จะทำอะไรมันก็ทำลื่นหมด
ตอนเราเรียกอีกทีนะครับ
แต่เกิดถ้าเราไปนึกทางด้านเซ็กมันก็ลื่นไปอีกเหมือนกัน
มันก็ไปได้เหมือนกัน
ก็ไปทางเซ็กได้
ดังนั้นเนี่ยมันเลยดีไปหมด
ตายแล้วขอกรี๊ด
คือเขาเรียกว่าว่านราคะ
อ๋อเรียกว่าว่าน
ลากราคะ
ตายแล้วขอกรี๊ดอ้ายตาย
ราก
ราก
แล้วอาย
ราคะ
ราคะ
อายเพราะว่า
มอบขอมอบไปอาจารย์
แต่ชื่อต้นเขาชื่อต้น
เพราะว่า
ต้นนี้เรียกว่าว่านดอกทอง
โอ้โห
นั่นไง
ที่
แต่ว่า
มีอีกชื่อไหม
บ้านมีเลย
เดี๋ยวนี
มีอีก้ชื่อไหม
ชื่อทางการค้าเพื่อให้
ให้มันดูดีหน่อย
เบี่ยงเบนไปหน่อยเขาเรียกว่ามหาเสน่ห์
ที่บ้านมีเลยที่บ้านมีเลยเขาบอกว่าแม่ค้าบอกอาจารย์ซื้อไปปลูกแล้วปลูกไว้หน้าบ้านนะจะเพิ่มเสน่ห์มาก
อ๋อ เหรอ อ่า อ่า จริงไหมเดี๋ยวอาจารย์พูดแล้วก็ว่าต่อเลยเขาบอกปลูกว่าสมมติว่าปลูกไม่หน้าบ้านแล้วมันจะเพิ่มเสน่ห์หรือเราต้องกินเข้าไปหรือเราต้องมาทาตัวถึงจะเพิ่ม
ก็ นี่อาจารย์
คือจริงๆแค่
เสน่ห์
จริงนะจริงนะพอปลูกขึ้นไปเสร็จปั๊บเนี่ย RS ไปลากตัวมาทำพิธีกรเลย
อ๋อมหาเสน่ห์เลยอ๋อเหรอยังไงฮะอาจารย์
มาหาเลยนี่ได้เลย
คือจริงๆแล้วตัวนี้มันมีน้ำมันหอมระเหย
อืมครับ
ที่เขาพบอยู่หลายตัว
ครับ
ค่ะ
ที่มันทำให้ เราเนี่ยได้กลิ่นหรือคนอื่นที่ได้กลิ่นเนี่ย
อืม
มันออกมาจากตรงไหน
อาจารย์เอามาป่ะเนี่ย
มันจะอบอวนซึ่งกลิ่นพวกนี้บางอันมนุษย์ได้กลิ่นบางอันมนุษย์ไม่ได้กลิ่นแต่มันส่งผลให้เกิดฤทธิ์ทางด้านสงบระงับ
อื มอืมอืม อ่า
เดี๋ยวมัน
อืม
เหมือน
ออกมาจากตรงไหนน้ำมันเนี่ย
อย่างสมมติวันนี้อาจารย์จะโกรธผมอย่างเงี้ยพอผมเอามาอาจารย์ก็รู้สึกอาจารย์นี่ก็ดีนะอะไร
เอาหัว
อ๋อมันตรง
อย่างเงี้ย ดังนั้น
เอาหัว
ไหนอ่ะเอามา
อะไร
เอาหัว
บีบหรือเอามา
เออเออ
เอาหัวไปกลั่นก็ไปกลั่น
บดหรือยังไง
คือมันเริ่มต้นตั้งแต่การปลูกเขาประจำเนี่ยกลิ่น
เป็นน้ำมันหอมระเหย
อืม
ไอเขามันก็ติดเราเหมื
อ๋อถึงแม้จะไม่ได้ทำอะไรปลูกเยอะๆเขาก็จะได้เอง
อนเราอยู่โลคล้ายๆอยู่ข้างคอกขี้หมูอะไรเงี้ย
มันก็จะเหม็นขี้หมู
บางทีเราเหม็นขี้หมูแล้วเราไปที่อื่นคนไม่ได้กลิ่น
อืมอืม
เอ้ย เราเนี่ยไม่ได้กลิ่นแต่คนอื่นเขาอุ๊ย
เขาได้กินเราเออ
คนนี้กลิ่นแปลกๆไอ้นี่ก็แบบนี้
เอ๊ะงั้นต้องปลูกหลายๆต้นแล้วไว้หัวเตียง
เออได้ไหมได้ไหมได้ว่าในห้องนอนในห้องนอนอะไรอย่างงี้ได้ไหมครับ
ครับดีครับ
เออแต่ก็อยู่กับแดดนี่เนาะ
ได้เหรอ
ก็เขาอยู่ตรงระเบียงห้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อได้เหมือนกัน
อยู่ห้องนอนไม่ดีแย่งออกซิเจนเราไป
เออใช่ในห้องนอนคงไม่ได้อ่ะ
ที่อาจารย์เรามาเนี่ยเป็นน้ำมันหอมระเหยเขามีไหม
เออไหนดูซิน้ำมันหอม
ครับมีน้ำมันหอม
ไหนตัว
ระเหยเป็นยังไง
ตัวนี้ครับ
ไหนของเขา
อ๋อเขาจะออกมาเป็นอย่างนี้ขอดมหน่อยมัน
ตัวเขียวนี่เลยลองดมดู
นี่คือกลิ่นของ
เป็นยังไง
ฉีดฉีดฉีด
ดอกเขาที่สกัดออกมา
ฉีดใส่หลังมือ
จริงนี้
อ๋อต้องฉีดนะ
ฉีดใส่หลังมือแพงมากนะ
ครับ
แพงเหรอ
เหรอครับ
ลิตรนึงเป็นหลายหมื่นหลายแสน
เพราะว่ามันกว่าจะได้มาเพราะว่าดอกเขาเนี่ยปีหนึ่งออกครั้งเดียว
ต้องเอาดอกไง
มันกลิ่นเหมือนน้ำหอมอ่ะ
เหมือนน้ำหอมเลย
ถูกก็ไปเข้าหัวน้ำหอมไปเป็นหัวน้ำหอม
เหรอโอ้หอมนะ
จากต่างประเทศเข้ามาต่อไปเลยครับเพราะอาจารย์เอามาเยอะ
กลิ่นแปลกอ่ะว่าน
เดี๋ยวมันจะหมดเวลา
รา
อีกตัว
เรา
กรัก
หนึ่งตัวนี้เนี่ย
เอาตัวนี้ก่อนเอาบนโต๊ะนี้ก่อนเอาบนโต๊ะนี้ก่อนเอาไล่อย่างนี้ไปเร็วๆเลย
ครับอ๋อบนโต๊ะนี้ก็จะเป็น เสน่ห์จันขาวนะฮะอันนี้ก็เป็นว่านเสน่ห์เมตตามหานิยม
นี่ไง
อ่า
งองอนี่หลายๆคนก็มีอยู่หน้าบ้านแต่ไม่รู้ว่าต้นอะไร
ต้นหอม
ครับครับครับ
ต้นหอมเปล่า
อันนี้ก็เศรษฐีกอบทรัพย์หรือเศรษฐีขอดทรัพย์
เนี่ยมันกรอบมาขอดม
อ๋อ
คือก
า
เศรษฐีกอบทรัพย์
รอบมา
ส่วนอันนี้ก็จะเป็น มหาเสน่ห์อีกสายพันธุ์หนึ่งที่
นี่คล้ายๆกัน
หลังแดง
หลังใบสีแดง
คล้ายๆกันอ๋
ครับ
อ๋อหลังใบ
ออันนี้
แต่
สีแดง
อันนี้
ตัวนี้ที่สุด
ไม่แดง
คนละสายพันธุ์
ยอดกว่าใครก็คือเขาคือพญาว่าน
อะไรพญา
อ๋อเป็นพญา
พญา
ว่าน
พญา
ว่าน
เลย
ว่านบางคนเอ๊ะพญาว่านนี่ใช้ทำอะไร
ทำอะไรคะ
มันดีทุกอย่างเลยก็คือ ไม่ว่าจะรักษาโรค จะคุมฤทธิ์ว่านอื่นๆแม้แต่ว่านอื่นเป็นพิษก็แก้พิษได้
อ่าอ่า อ่า
อะไรลักษณะนี้ซึ่งเขาก็จะ
เนี่ยพญาว่าน
อ๋อ
ดีหมดทุกอย่าง
อาจารย์เชิญมาตรงนี้เลย
ครับ
ค่ะแล้วมีอะไรอีกอ่า
เมื่อกี้อาจารย์จะมาคว้าคุณนี่พระเอกเลยไง
อืมน้ำหอม
ทีนี้
มีดอกด้วยคือ
มีดอกด้วยตัวนี้เนี่ยบางคนก็ปลูกอยู่หน้าบ้านแต่ไม่เคยรู้เลยว่ามีประโยชน์มาก
เอออันนี้หลายบ้านมีหลายบ้านมี
พอไปหาสรรพคุณในอินเทอร์เน็ตหรือในหนังสือกลับพบว่าอ้าวยางเป็นพิษ
น่ะ อ๋อเหรอฮะ
ทำให้ตาบอด
อืมอืม
ครับ
แต่ปรากฏว่า
ครับ
มีงานวิจัยมหาลัยเกษตร
ครับ
ที่เขาใช้รักษาม้าที่เป็นแผลเรื้อรังก็หาย
อืมอ๋อเหรอฮะ
เป็นกากเป็นเกลื่อน
ใช่แต่ทีนี้ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ เราพบว่าในหมอสมุนไพรพื้นบ้านเนี่ยเอาไปเข้ายาแต่จริงๆไม่จำเป็นต้องเข้าหลายตัวแค่ต้มอย่างเดียวเนี่ยก็รักษาโรคมะเร็งได้โดยเฉพาะ
ครับ
อืม
โจมตีมะเร็งเต้านมมากที่สุด
ใช้ใบหรืออะไรต้มครับ
อ๋อไม่ชอบมะเร็งเต้านม
ใช้
ทั้งต้น
ได้ทั้งต้นยกเว้นเม็ดของมันซึ่งจะมีฤทธิ์เท่ากับสบู่ด
เห็นไหม
เม็ดอยู่ตรงไหน
ำเม็ดมัน
เมื่อมันบานแก่แล้ว
หลังจากมีดอกแล้วมันก็จะเป็น
อ๋อ
มันคือต้น
เม็ด ต้นหนุมาน
โถหนุมาน
อ๋อเขาเรียกหนุมาน
แต่
ประสานกาย
ใช้ชื่อหนุมานหนุมานภาษากายเหรออ๋
บางคนจะเข้าใจว่า
เรียกหนุมานประสานกาย
อ
บางตำราจะเรียกว่ายกหนุมาน
อ๋อ
นั่งแท่นแต่จริงๆชื่อทาง
นั่งแท่น
อ๋อ
ว่านจริงๆหนุมานเฉยๆ
หนุมานเฉยๆอืมอัน
ครับ
ใช้ได้
นี้
ทีนี้ยางของเขาเนี่ย
ทั้งต้นทั้งดอกเลยต้มเลย
เอออ่ะ
พอเรามีดบาด เราเอามาใส่ทันทีเลย
ยางจะได้จากไหนจากใบเขานี่ใช่ไหมฮะ
แสบจี๊ดเลย
ใบ
ได้ทุกอันเลยฮะเนี่ย
บีบประมาณมันจะมียางอ๋อ
ฉีกปุ๊บมียางเลยหรือไม่ก็เอาเข็มมาจิ้มตรง
อ๋อ
อ๋อจะได้ยางเลย
ก้าน ตรงก้านใบเนี่ยจะได้ยาง
ปุ๊บ มันก็จะเกิดยางออกมาทันทีเลย
โอ้ อ๋ออ๋อโอ้ใช่ด้วย
แล้วเราก็ทาพอทาปุ๊บมันก็แสบ แสบหน่อยแต่แผลหายเร็วมาก
แผลเกี่ยว
อืม
เหมือนทิงเจอนะ
กับอะไรบ้าง
แผลสดแผลเปื่อย
แผลบาด
แผลสดแผลเปื่อย
แผลทุกชนิด
อาจารย์ที่บอกว่าต้มทั้งต้นเนี่ยต้องไปทำแห้งก่อนหรือเปล่า
อ๋อ
ไม่จำเป็นเลยฮะสดๆเลยใช่
สดๆนี้ได้แล้วดื่ม
แล้วดื่ม
เอามาเสร็จแล้วมากรองหน่อยนะ
ใช่ดื่มเช้า
เหรอ
กรองเสร็จ
กลางวันเย็น
ก็ปลูกยากไหมครับ
หนึ่งชามปลูกไม่ยากเลยฮะแล้วพอปลูกอย่างนี้เนี่ยถ้าเรามีสวนควรจะปลูกทิ้งๆไว้เลย
อ
ค่ะ
คือตอนนี้ถ้าไม่
ืม
ตัวไอใบทุเรียนน้ำไม่มาดังเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็น
เรื่องมะเร็งเนี่ยนะ
ตัวเลือกเลยพระเอกที่สุด
พระเอกที่สุด
อ๋อ
เพราะว่า มีคนใช้มาแล้วเนี่ยกว่า10 ปีแล้ว
เหรอฮะ
อาจารย์เคยดื่มไหม
ตัวผมยังไม่เคยดื่มเพราะว่ายังไม่ได้เป็นอะไร
ไม่อยากจะถามไงว่า
รถ
ครับ
รสชาติเพราะ
เป็นไงเออ
อ๋อรสชาติเนี่ย
อาจารย์
ธรรมดาแบบจืดๆไม่มีอะไรเลยไม่ค่อยขมด้วย
อื มอืมอืม
อืม
กินง่ายด้วยกินง่ายด้วย
แต่ทุเรียนเทศอร่อย
ทุเรียนเทศอร่อย
อืม
เอาต้นนี้หน่อยไหมต้นนี้หน่อยไหมต้นนี้อะไร
สีสวย อยู่ตรงนี้แล้วอาจารย์อยู่ตรงนี้แล้ว
ต้นที่สวยๆ
ต้นนี้อะไร
เศรษฐีอะไรเนี่ย
เนี่ย ตัวนี้ก็สรรพคุณดีมากชื่อเพราะมากชื่อว่านมหาจักรพรรดิ
ครับ ชื่อ มหา
โอ้โห
โอ
จักรพรรดิ้
ดังนั้นก็จะเสริมพวกเสน่ห์เมตตามหานิยมบารมี
ถ้าปลูก
ครับ
ถ้าปลูก
บารมีอำนาจและบารมี
อำนาจอะไร
แต่ทีนี้ของบางอย่างเนี่ยมันแฝงไปด้วย
แต่ฮะ
อะไรอะ
คุณภาพที่ดีคือถ้าสมมุติเราปลูก แล้วเกิดใครมาวางยาพิษเรา
อือฮึ
หัวของเขาเนี่ย
อืม อืม
เอามาเคี้ยว
โอ้นี่ออกแนวโบราณเลยเนาะ
เคี้ยวสดเลย
ทำลายพิษ
หยิบมาเคี้ยว
แก้พิษ
ได้ดี
ส่วนไหน
เลย
เลยนะ
มากใช่
อะส่วนไหนหัวตรงไหน
แก้พิษเลย
หัวข้างล่างเนี่ยดึงขึ้นมาเนี่ย
หัวในดินเลยครับ
อ๋อดึง
ดึงขึ้นมา
หัวในดินเลยครับ
ขึ้นมาแล้วมาเคี้ยวเลย
หัวต้องอยู่ใต้ดิน
อุ้ยแต่เขาสวยนะแล้วปลูกยากไหมคะไม่ยาก
เคี้ยวแล้วต้องกลืนไหมต้องกลืนไหม
ไม่ยาก
เคี้ยวแล้วกลืนเข้าไป
กลืนเข้าไปเลย
หรือไม่ก็โขลกกับน้ำหรือน้ำซาวข้าว แล้วก็ป้อนเลย
เคี้ยวแล้วถุยทิ้งเหรอ
อ๋อ
เปิดโหมันไม่ได้เหนียว
แล้วก็
นึกว่าเอาแต่น้ำ
สงสัย
มา
แต่เป็นที่น่า
สงสัย
ไปอม
เสียดายที่คนไทยยังไม่ค่อยได้ใช้พวกนี้มาก
อืม
แต่กลับใช้กับอะไรรู้ไหมสุนัข เพราะ
โดน
อืม
ว่า
ยาเบื่อไง
เอาไปใช้สุน
โดน
พั
ข
ยาเบื่อ
อคนโดนยาเบื่อต้องรีบไปโรงพยาบาลไง
ใช
ถูก
อื่ม
ไม่ยอมใช้ก่อน
แต่พอสุนัขโดนยาเบื่อลองใช้ดี
อ๋อ
โอ้อย่างนี้ปลูกไว้นะบ้านใครมีน้อง
แต่จริงๆ
แล้ว
หมา
แล้วมันก็
ตำผสมน้ำกรอกเลยใช่ไหม
ครับ ใช่
กรอกเลย
แต่ถ้ามีน้ำซาวข้าวคือ
ต้นอะไรอีกทีนะคะ
น้ำซาวข้าวอ่
เอาข้าวมาซาว
ว่านจักรพรรดิ
าฮะ
ว่านจักรพรรดิ
ก็จะดีขึ้นแต่ว่าเฉพาะตัวเองก็ใช้ได้
ว่านจักรพรรดิ ว่านจักรพรรดิ
จักรพรรดิ
อ้าวใครที่มีน้องหมาเยอะๆอย่าให้
ครับมหา
ใครมารังแก
อุ้มอะไรจ๊ะอุ้มอะไรจ๊ะ
สงสัยมากใบนี้เนี่ย
อุ้มอะไรจ๊ะถอยมานี่เลย
มีใบเดียว
เหลือใบเดียวแล้วเอามาทำไมเออเอามาทำไม
ครับ ต้นนี้สำคัญมากเลยอัน
อะไร
ครับผมครับผม
นี้ คือว่านไก่แดง
อ่าครับ
ว่านไก่แดงนี่เป็นว่านในตระกูลเดียวกับพวกขิงข่ากระชายอะไรพวกนี้
สำคัญตรงไหนคะ อ๋อ
ครับครับ
แต่ทีนี้เขาดีทางด้านการค้าขาย
อ๋อ
ไก่แดง
มันมี
ค้าขาย
ตั้งใช่ไหม
นิ่ง
เจรจาค้าขาย
เนี่ยคือพระเอกเลย
ครับ
นางเอกเลยไก่แดง
หลังใบเขาจะแดงที่ต้นเล็กขนาดนี้เพราะว่า
แล้วยังไงฮะเขาจะเลี้ยงยังไง
ผมเลยเข้าใจว่าเขาจะเป็น indicator ปีนี้ที่แล้งมากหน่อย
อ่า
เพราะว่าจนป่านนี้แล้วเพิ่งต้นแค่นี้ปกติเขาต้องโตเท่าพญาว่านนั่นเลย
ร้อน
อ๋
เขาเรียกว่าว่านไก่แดง
แต่จริงๆเขาไม่ใหญ่ได้ขนาดนั้นนะครับ
อ
ว่านไก่แดงเวลาเลี้ยงเนี่ยชอบน้ำชอบปุ๋ยชอบดินยังไงคะ
ว่านไก่แดง จริงๆก็คือต้องการดินที่มีอินทรีย์วัตถุค่อนข้างเยอะ
ต้องการน้ำ
อ๋อใส่ปุ๋ยเยอะหน่อย
แล้วก็มีความชุ่มชื้นครับ
เอ๊ะเขาเรียกใส่ปุ๋ยเยอะไหมอินทรีย์วัตถุไม่ใส่
ก็
ก็ปุ๋ยอินทรีย์ไง
เป็นอินทรีย์พวก
ปุ๋ยอินทรีย์
อินทรีย์วัตถุ
ซากพืช
อ๋
ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยที่เป็น
มันก็ปุ๋ยอินทรีย์แหละ
ใบ
ใบก้ามปูใบก้ามปู
ก้ามปูอะไรพวกนี้
แล้วยังไงบางทีเขาบอกว่าถ้าเลี้ยงว่านถ้าค้าขายดีว่านก็จะเบ่งบานจริงป่ะฮะ
ใบพวกนี้
อันนั้นมันก็เป็นว่านพวกเขาเรียกว่านเสี่ยงทายพวกว่านแบบนี้
ความเชื่อ
อ๋อว่าเสียงทา
ถ้าสมมุติว่าเราเลี้ยงแล้วขอดอย่างนี้ก็อ้าวอย่างนี้ก็จะเงินเยอะหน่อย
เงินเยอะหน่อย
เออเออ
แต่ถ้าช่วงไหนเงินไม่ค่อยดีมันก็จะเหยียดตรง เป็นแบบนี้
มันไม่ใช่หางกระต่ายอะไรหรอก
มันจะเดขึ้นมา
ขอตังค์หน่อยดิอาจารย์
ทำไม
เพราะอาจารย์เลี้ยงขอดเยอะเกินไปตังค์
กอดเยอะถ้าตอนเยอะ
ขอดซับขึ้นมาเยอะอาจารย์ให้ก่อนผมยังไม่อยากไปไม่ใช่เสน่ห์อะไรไก่แดงนี่ทำไมนะ
ไก่แดง
ไก่แดงเนี่ยคือที่เอามาวันนี้เพราะว่า ในหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยในวงการพวกเครื่องรางของขลังเนี่ย
ครับ
ครับ
เขาเล่นกันเรื่องน้ำมันว่านไก่แดง
อืม
เขาเอาอะไรตัวไหนไปใช้ครับ
เพราะว่าทำ เขาจะเอาหัวเอาใบเอาต้นเนี่ยหลายอย่างรวมทั้งดอกด้วย
เอาหั ว
อืม
เอาไปแช่น้ำมัน
อ๋อ
แล้วก็ไปเคี่ยวน้ำมันอะไรพวกนี้
โอ
แล้วจะ
ซึ่งจะมี
้
เปลี่ยนเป็นสีแดงไหม
กรรมวิธี
สรรพคุณคือ
มันจะจริงๆแล้วถ้าเจาะลึกถึงมันว่านไก่แดงจริงจะต้องใช้ว่านไก่แดงชนิดอื่นอีกมันว่านไก่แดงจะมีประมาณ
มันเปลี่ยนเป็นสีแดงไหม
4-5 ชนิด
อ๋อหลายๆอันผสม
แต่ตัวนี้จะเป็นพระเอกสุด
ไม่ที่ก็ไปแช่ในน้ำมันเนี่ยแล้วน้ำมันนั้นกลายเป็นสีแดงเลยใช่ไหม
ใช่ มันจะเป็นตัวเถาของว่านไก่แดงอีกชนิดหนึ่งที่เขาได้มาจากประเทศพม่า
อ่าฮะ
แล้วนี่บดแช่ไปแล้วมันก็จะแดง
น้ำมันจะเป็นสีแดงส่วนมากจะใส่
ใช่ครับ
จะใช้น้ำมันจันทร์
ครับ
อ๋อ อ๋อแต่ตรงนี้ไม่มีใช่ไหม
บอก
ไม่มีครับไม่มี
แหมไม่บอกงั้นผมจะเอามาให้อาจารย์
ไม่มี เออมาจาก
ครับ
ไว้
จันทร์เลยใช่ไหม
แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ใส่เพิ่มเข้าไปตัวสุดท้าย
อันนี้อะไร
ครับ
เพื่อจะให้ฤทธิ์ของเขาเนี่ยมีมากขึ้น
อื
เพื่อให้
อืม
ม
เป็นเสน่ห์เมตตามหานิยม
โอ
อุ้ยตาย้ อุ้ยตาย
อืมไม่น่าเชื่อนะแปลกเนาะแล้วอันนี้อ่ะ
แล้วนี่อะไรมีดอกเดียวเนี่ย
เป็นหัวเป็น
อ๋อ
ผมชอบ
อะไรเนี่ย
อันนี้
ดอกมากเลยครับอาจารย์
เป็นดอกที่เหี่ยวหน่อยคืออันนี้จะยกตัวอย่างว่าว่านพวกนี้จริงๆบางคนกังวลว่าเอ๊ะ
แล้วก็
ดอกสวย
ปลูกยากไหม
อ่า
ผมจะบอกแล้วปลูกไม่ยาก
นี่มันจะขึ้นเนี่ย
เนี่ย
เนี่ยมันเป็นหัวแบบขิงข่าแบบเนี้ยอยู่ดีๆยังไม่ต้องลงดินเขายังขึ้น
เออมันกำลังเหมือนเลยอ่าใช่
ขึ้น
เลย
ใช่
แล้วเลย
อ๋
ใช่
เขา
อ
อันนี้อะไรอ่ะ
มีอาหารสะสมอยู่ในนี้เหมือน
อันนี้อะไรคะ
ก็มีอาหารสะสมอยู่ในนี้
มะพร้าว
อันนี้อะไรคะ
ตัวนี้เป็นว่านม้าห่อเป็นว่านทางด้านบำรุงกำลัง
เออมันเกือบมากเลยเนาะ
อ๋อชื่อมันก็บอ
มา
แล้ว
กว่ามา
ห่อ
ทั้งหมดเนี่ยราคาอะไรที่แพง
ห่อ
ครับ
ที่สุด
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะให้ดูตัวนี้อีกตัวนี้ว่านกบ
ครับผม ว่านกบเออเหมือนกบ
ตัวมันเหมือนกบเลย
เออเหมือนกบเลย
เออใช่ใช่ใช่เหมือน
ครับ
อันนี้ช่วยเกี่ยวกับอะไรคะ
กบเลยเออ
ทั้งหมดนี้ถ้าจะบอกแพงที่สุดก็ตัวนี้ ครับ
ได้
อ๋อน้องนี่เขา
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อะไรนะอีกทีที่
เป็นว่านดอกทอง
ดอกทอง
ไม่ใช่
ตัวหนึ่งครับ
อ่ะอ๋อแต่เป็นหลังแดงอ๋อแต่
ตัวเดียวกันแต่เป็นอีกพันหนึ่ง
นะครับ
เป็นหลังแดง
อันนั้นหลังแดง
แต่บางคนก็จะเรียกว่าว่านปัต
แต่อาจารย์วิโรจน์อายจัง
เพราะ
ตลอด
เลย
ว่าว่านดอกทองนั้นถูกเคี่ยนมาก
พ่อเลี้ยงไว้
โอ
ครับ
้
หลังเลยแดงอันนี้ยังไม่ค่อยถูกเคี่ยน
หลังเลยแดง
นะ อาจารย์วิโรจน์เลี้ยง
เลยหลังเขียว
ปลูกดอกทองดอกทองแค่ต้นไม้นะครับคนปลูกไม่หนา
เออ
ไม่ ทำไมเราจะไปคิดว่ามันชื่อไม่ดีเพราะว่ามันเป็นมันแต่โบราณดอกทองตัวนี้มาให้ผมที่รวยเลยอ่ะ
ชื่อเขานะ
เออ
โอ้ทำทองเป็นดอกดอกดอกนี่รวยเลยต้นไม้ออกดอกมาเป็นดอกทองนี่รวยเลย
เนาะ เออ
แต่ไปคิดว่าเป็นคำหยาบ
ราคาเอ้ยเมื่อกี้เราถามเรื่องราคายังแพงไหมคะ
แพงไหมอ่ะอันนี้แพงที่สุดไงถามไป
อันนี้แพงสุด
ราคานี้แพงค่อน
แล้วไง
แล้วอย่างไม่แพงล่ะ
ข้างแพงมาก อย่างไม่แพงพวกนี้อย่างนี้กิโล50
มาห่อเนี่ย
บาท
อ๋อแล้ว
อ๋อช่างกิโลเลยช่าง
โอ้ขายเป็นกิโ
อย่างพวกอะไรอย่างเงี้ย
แต่อย่างเงี้ย
ล
จักรพรรดิจักรพรรดิ
ต้นหนึ่งประมาณ 9,000
นะ
ฮะ
อาจารย์ถอยเอา
เนี่ยเหรอ
ฮะ
คืนมา
อันไหน
9,000 นู่นล่ะดอกทองคุณน่ะ
อันไหน อ้า
ดอกทองคุณน่ะ
โอ้
9,000
9,000
แล้วฉันยอมฉันยอม
เออเออเออ
แต่นี่พื้นบ้านนะหนุมานเนี่ย
พื้นบ้านครับ
เห็นทั่วไปเลยนะ
พื้นบ้าน
ครับ
แล้วก็พอหน้าฝนมาเนี่ยขึ้นไป
เลยจริงๆอยากจะฝากผ่านรายการว่าต้นนี้เห็นแล้วปลูกไว้ก่อน
ต้นไหน
โอ้บ้านผม
ถ้าใช้
หนุมานหนุมาน
อึดเลย
หนุมาน
ไม่เป็นเนี่ยโทรมาหาผมอีกที
เออว่าดี
บ้านผมอึดเลย
ช่วยกันปลูกเก็บไว้ถ้าตัวเองไม่ได้กินญาติพี่น้องได้กิน
ใช่ไหมคะ
อ่า
เพื่อนบ้านได้กิน
โอ้แต่ทำบุญทำบุญสาธุสาธุ
แน่นอน ครับ
ไม่อาจารย์เอาต้นขึ้นมามันก็สูญพันธุ์ไปเลยเอาแต่กิ่งเอากิ่งใบแล้วก็ดอกเข้าไปต้ม
สาธุ ช่วยชีวิตช่วยชีวิต
คือจริงๆเขาขยายพันธุ์เก่งมากเลย
เนี่ยมันต้นจะได้เหลืออยู่ อ๋อ
คือเห็นต้นเนี้ยเขามีดอก
อ่าฮะ
เป็นเม็ดพอมีเม็ดปุ๊บมันแตกโอ้โหมันไป
เอาไป แตก
มันขึ้น
กระจาย
ขึ้นตรงนู้นตรง
เต็มเลย
อ๋อเห
นี้เต็ม
ใช่
รอเออดี
หมดเลย
แต่ว่าอาจารย์บอกให้กินทั้งดอกมันก็ยังไม่ได้เป็นเม็ดเลยดิ
ครับ <laughs> เราต้องปลูกให้เยอะๆก่อนเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ถึง ตอนนี้ถึงบอกว่าฝากผ่านรายการไงว่าใครเจอต้นนี้ปลูกไว้ก่อนเลย
อืม
โอ้ตาย
แล้วให้มันแตกไม่พอกระจายไป
เพราะว่ามันใช้ได้ดีเนี่ยต้องอายุ3 ปี
อ่า
อ
อืม
แต่ถ้ามันืแก้ขัดเนี่ยกินไปก่อนต้นกี่ปีอ่อนๆก็กิน
ม
เน้นอีกทีเขาเรียกต้นอะไรคะ
ได้ ครับ ต้นหนุมาน
หนุมาน
หนุมาน
หนุมานที่เราเห็นนี่
หนุมาน
อืม
แหละ
แต่เราจะอาจจะเจอในชื่อหนุมานนั่งแท่นบ้าง
หนุมานนั่งแท่น
แต่คือต้นเดียวกัน
อ๋อ ต้อง
เออ
จำหน้าตา
ขอบคุณคุณณรงค์
อย่างที่
ต้น
มากเลย
บอกแล้วไง
เขาไว้ครับ
เนาะ
พี่หอมอ่ะ
หนุ มาน
นะ
ยังอยู่เลยกลิ่นอ่ะ
นั่งแท่น อยู่
นะแล้วก็ได้ความรู
อื้
อัน
ม
นี้จะถูกสุดเลยอาจารย์ไม่รู้ที่ไหนก็มีคุณหนุมาน
นะ
ครับครับงั้นต้องรีบเลยที่ปลูก
นั่งแท่นนี้ผมบอกไปตั้งแต่ต้น
เออแหมขอบคุณมากเลยสำหรับอาจารย์ณรงค์ศักดิ์ค้านธรรมนะคะ
ณรงค์ศักดิ์ครับ ครับ
นักอนุรักษ์ว่านไทยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอาจารย์
คุยเพลินเมืองไทย